ข้ามมาที่ฝั่งลาลิก้าในคืนนี้ ซึ่งถือว่าเวลาดีมากๆ คิกออฟกันในเวลา 3 ทุ่ม 15 นาที โดยไฮไลท์อยู่ที่ศึกเอลกลาซิโก้ระหว่างบาร์เซโลนาพบเรอัลมาดริดที่สนามเอสตาดีโอลิมปิกเดมอนจูอิก สนามชั่วคราวหลังเจ้าบุญทุ่มปิดสนามคัมป์นู 3 ปีเพื่อปรับปรุง ซึ่งการพบกันในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 187 ในลาลิก้า โดยมีสถิติที่ใกล้เคียงกันมาก ซึ่งเรอัลมาดริดเอาชนะไป 77 ครั้ง และบาร์เซโลนาเอาชนะไป 74 ครั้ง แมตช์แห่งศักดิ์ศรีในปีนี้ต่างจากทุกปี เพราะถือเป็นศึกแห่งเด็กหนุ่มพรสวรรค์ เพราะแทบจะไม่มีนักเตะหน้าเก่าๆทั้งสองทีม ที่เคยเจอกันเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา จนคิดว่านี่มันเป็นชุดใหญ่หรือชุดเยาวชนกันแน่ เพราะตัวหลักต่างก็อายุน้อยด้วยกันทั้งสองทีม แน่นอนสำหรับนักเตะผลัดใบของเจ้าบ้านบาร์เซโลนาเจนใหม่ อยู่ที่ตำแหน่งมิดฟิลด์เป็นหลักอย่างกาบี้วัย 19 ปี และเปดรี้วัย 20 ปี ที่ยืนเป็นตัวหลักให้เจ้าบุญทุ่มมาหลายฤดูกาลแล้ว ส่วนมิดฟิลด์อีกคนฟอร์มินโลเปสก็อายุเพียงแค่ 20 ปี รวมถึง 2 wonderkid ที่เพิ่งแจ้งเกิดในปีนี้ ทั้งมาร์กิอูวัย 17 ปี ที่เพิ่งใช้เวลาเพียงแค่ 30 วินาที เดบิวต์ตัวเองในการทำประตูชัยในนัดที่เจอแอตเลติโกบิลเบาในสัปดาห์ที่ผ่านมา และลามีนยามาลวัย 16 ปี wonderkid อีกคนที่ทั้งยิงทั้งจ่ายในนัดพบเซบีย่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ฝั่งราชันชุดขาวก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจูดเบลลิงแฮมนี่แหละ แข้งดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษวัย 20 ปี เป็นทุกๆอย่างจริงๆ โดยสถิติเจ้าของค่าตัว 100 ล้านปอนด์จากดอร์ทมุนด์ไม่ต้องเสียเวลาปรับตัว ยิงประตูได้ทุกนัดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในสีเสื้อของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด 12 นัดล่าสุด จากทุกรายการยิงไป 11 ประตู และจ่ายไปอีก 3 แอสซิสต์จากตำแหน่งกองกลางที่ว่ากันว่างานนี้ต้องวัดกันที่แผงมิดฟิลด์ เพราะสถิติของบาร์เซโลนาคือทีมที่เน้นการครองบอล มีสถิติครองบอลเฉลี่ยนัดละ 69.3% จะต้องพบกับเกม pressing เร็วของฝั่งมิดฟิลด์เรอัลมาดริดที่เต็มไปด้วยนักเตะวัยหนุ่มพรสวรรค์หลายคนไม่ต่างกัน นอกจากจูดเบลลิงแฮมดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ยังมีแข้งมิดฟิลด์อายุน้อยคนอื่นเช่น ออเลียง ชัวเมนดี้วัย 23 ปี เฟเดริโก บาลเบเดวัย 25 ปี เอดูอาโด คามาวิงกาวัย 20 ปี รวมถึงศึกในเกมรุกกับหน้าเป้าคนใหม่อย่างวินิซิอุส จูเนียร์ที่อายุ 23 ปี ก็จะได้วัดฝีเท้ากับอาเลอันโด บาลเบเด นายใหญ่ในแผงหลังเจ้าบุญทุ่มคนใหม่ ที่อายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น บาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดมีคะแนนห่างกันเพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้น และที่ผ่านมาทั้งอายุเฉลี่ยของทีม ฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมก็สูสีกันมาก ผลการแข่งขันในศึกเอลกลาซิโก้ในนัดนี้ อาจจะเป็นตัวชี้ทิศทางการลุ้นแชมป์ของลาลิก้าในซีซั่นนี้ก็เป็นได้